เอาเป็นว่าแปะไว้บนหัวแล้วนะเชฟ โอเค <laughs> โอเค อันนี้ก็ได้ มา หมีหมีพร้อมแล้วมามาสเตอร์เชฟ ถึงมันจะเล็กไปหน่อยหมวกหมวกมันจะเล็กไปหน่อยไม่เป็นไรเล่นช่างมันแล้วกัน มาจดโน้ตเอาจดเดี๋ยววะจดแล้วนี่ เอาละปุ๊บ ทำเข้า ทำเข้าฉันน่ะกำลังรอแกอยู่แล้วก็เป็นขอไปดูชั้นบนหน่อยแล้วกัน ไปเป้ มาร์กด้วยแล้วเข้าที่ทำงาน ไปตรงนี้มีโป่งด้วยน้องเอาโป่งมาจากไหนอ่ะน้องมีน้องไปเอาโป่งมาจากไหนอ่ะ อ๋อ birthday เราต้อง happy birthday ไอ้พวกแรงงานที่ข้าใช้พวกเจ้าต้องรีบทำอุ้ยล้อล้อติด โน้ตโน้ตโน้ตเอาโน้ตมา มันหยิบโน้ตยังไงวะโอเคโน้ตมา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 เดี๋ยวช่วยทำไอ้พวกนี้มันลีลากันจังเลยโอ้ย เร็วเข้าเอมใช่เอมเร็วๆใช่เอม ใช่เอมนี่คือคือมาสเตอร์เชฟครั้งแรกไอ้คนแรกเลยนะที่เขารู้สึกว่า มันเออคือเขาเก่งมากบอกได้เลเวลเขานี่สุดยอดแล้ว ว้ายร้อน เอาละได้เวลาต้มทอดน้ำมัน เอาละแล้วไงต่อ อืมมัมมมิยาเออมินี่เปิดร้าน มีร้านอะไรบ้างเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยคนพิเศษคนพิเศษโอ้ วี ไอ พี ขอเชิญคุณ เอ่อคุณวีนนั่งนี่เลยเลย จริงๆอยากให้นั่งข้างบนแล้วแต่ขี้เกียจเดินไปโทษที แขกแขกไม่รับเลยแล้วรับคุณหน่อยดิเอ้ยไอ้ไม่แกช้าจังวะ ทำไมแกทำงานได้ช้าอย่างงี้แล้วแกไม่จดเล่าแกนี่ช้าจริงเลยเอ้ยเก็บตังค์ด้วยไอ้พวกโง่ ขอบคุณครับสำหรับทิปเก็บจาน เก็บเงิน อันนี้สั่งไปว่าอ่าเบบี้เชิญไปนั่งข้างบนเลยอ่า อ๋อเจนแกเนาะแกเขาเรื่องใครวะน่ะ What the fuck เฮ้ยใครคนนั้นน่ะ สวัสดี คุณกำลังจะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องปิดร้านแล้วขอทำการหยุด หยุดร้านยังไงช่วยบอกหน่อย เราจะ Open to take ปิดแล้วจ้าถ้าคุณออกก็เชิญไปกันได้เลยนะฮะตอนนี้ร้านจะปิดแล้ว จะไม่รับคนเข้ามาเพิ่มแล้ว ขออนุญาตพักก่อนนะฮะส่วนนี้ก็เราเริ่มไป เฮ้ยเราไปได้ด้วยเหรอไปดิอ่าเรามีรถอะไปเลยอืมรถเร็ว จะเป็น Delivery อืมสวัสดีจ้าผมมาส่งของ ไปเลยถอยหลังโหใกล้ๆด้วยรถมันขับเร็วด้วยโอ้อน ยอมไม่รับทางนี้ด้วยเหรอวะ เอ้ยเราก็จะรอจนกว่าลูกค้าจะหมดเนาะตอนนี้ก็ยังไม่หมดเลยยังจะมาเรื่อยๆอยู่เลย มัมมามี่ยานี่เราจะต้องใกล้เวลาปิดร้านแล้วไอ้พวกไอ้พวกมาไอ้พวกลูกค้าเร็วๆดีร้านจะปิดแล้วเนี่ยจะไม่ได้ปรับปรุงแล้วเมื่อดูดิยังไม่ไปกันเลยอ่ะไอ้คุณลูกค้า ผมขอผมขอนั่งข้างด้วยนะ เป็นไงสบายดีไหมคุณลูกค้าอร่อยเปล่าร้านร้านฝีมือของ Animal Jumbo มัมมามี่ยารสชาติเป็นไงบ้าง มึงแกจะสั่งอีกเหรอแล้วร้านกูจะปิดตอนไหนเนี่ยฮะ มึงสั่งคนเดียว ก็ขอทำการพวกคุณออกจากร้านเลย นะขอทำการดิสออก ออกให้หมดไปเลยดิสออกไปเลยพวกคุณตอนนี้เราเสร็จธุระแล้วที่เข้าร้านของ Animal Jumbo มัมมามี่ยา